หนูระบายเหมือนไม่อยากเสร็จอะ
แม่แต่มันต้องทำรายละเอียดอีกนิดนึงนะ เนี่ยเราจะใช้สีฟ้าระบายข้างใน ตรงนี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ณดาด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วเราก็ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ณดานะคะ ก็จะมาระบายสีโปสเตอร์ค่ะ ซึ่งโปสเตอร์ที่จะระบายสีวันนี้ค่ะ เป็นรูปจักรวาลค่ะ และพี่ณดาก็ได้
Wow.
มีสีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สีนี้เป็นรุ่น marker นี่ marker โอเค เดี๋ยวพี่ณดาขอแนะนำก่อนนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง มีกล่องโปสเตอร์ มีเทปใส มีกรรไกร แล้วก็มีสีสำหรับระบายค่ะ ถ้าเราไม่รอช้านะคะ เราไป แกะกันเลยค่ะ บ๊ายบาย อุ๊ย ยังไม่กลับบ้านนี่นะ โอเค เรามาเริ่มเปิดจากตรงนี้ก่อนเลยนะคะ นี่ ทุกคน นี่ไงทุกคนได้โปสเตอร์แล้ว อุ้ยโอ้โห ฮัลโหล เดี๋ยวฉันขอส่องดูกล้องไมโครสโคปกันนะคะ ว่าตาคุณมีพยาธิไหมหรือว่าคุณไปกินของดิบที่ไหนมา อ๋อไม่มีค่ะไม่มี เลิกเล่นได้แล้วค่ะทุกคน มา เอากรรไกรตัดออกเลย
โอเค กางกันเลย ว้า
ว้า
ว
วนี่ทุกคนมันเป็นแบบนี้ค่ะ แม่ไหนเทปใสอ่ะอ๋อเทปใสอยู่นั่น
สวยมากค่ะ สวยมากค่ะทุกคน
นี่มันหันไปทางนี้ทุกคน
เนี่ย
อ่ะ
เขาจะติดมุมไว้นะคะ
ติดมุมไว้ โอ้โห น่าชื่นชมมาก แล้วพี่ณดานอนทับที่นอนได้เลยนะเนี่ย เพราะมันแผ่นใหญ่มากทุกคน คือมันใหญ่จริงๆอ่ะ
Wow.
แม่เคยเห็นไหมกระดาษที่ใหญ่ขนาดนี้ ปกติกระดาษมันจะเท่า A4
ยังไม่เคยเห็นเลยค่ะเลย
ทุกคนพี่ณดาได้ทำการติดมุมมันเอาไว้แล้ว โอเค
ง่ายๆ
เดี๋ยวพี่ณดาย้ายมาติดฝั่งนี้ เดี๋ยวอันนี้มันจะติดพอดีละ พี่ณดาจะติดแค่นี้ดีไหมเนี่ย นี่ นี่ อู้ สุดท้ายแล้วค่ะ นี่
ว้า
ได้แล้วค่ะทุกคน
วเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว
ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ
<laughs> โอ้โห นี่นะคะทุกคน สวยงามมากค่ะ
สวยงามมาก ดูสิ เห็นก็รู้แล้วว่านี่ดาวเสาร์
นี่คือของชอบของพี่ณดาในตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ในตอนนี้นะคะ ปี 2565 ค่ะ
ค่ะ ทุกคนเราอ่ะมาระบายสีกันเลยค่ะ เราไม่รอช้านะคะ ก่อนอื่นเราเริ่มจากระบายสีตรงขอบๆก่อนค่ะ
โอเคค่ะ มา เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็นฝีมือของพี่ณดากับคุณแม่ ดูสภาพพี่ณดานะคะ ไม่ไหวแล้ว แต่สวยมากๆเลยค่ะ
นะคะ
สมกับที่ นั่งระบายกันอย่างเนิ่นนานมากค่ะ สวยงามมากค่ะ โอเคค่ะ
ทุกคนคะเป็นไงบ้างคะ สำหรับวันนี้พี่ณดากับคุณแม่ก็มาระบายสีให้ทุกคนดูค่ะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะหลังจากที่พี่ณดาไม่ได้ระบายสีมานานมากเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะชอบคลิปนี้ไหมเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ณดาด้วยนะคะ ถ้าใครคิดว่า พี่ณดาเนี่ยระบายสีผิดพลาดตรงไหนเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มาเตือนพี่ณดาด้วยนะเดี๋ยวข้างหน้าพี่ณดาจะปรับปรุงค่ะสำหรับวันนี้พี่ณดาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ